ลูกก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่ก็ต้องดูแลเจอแบบนี้คนตรงกลางจัดการชีวิตกันยังไงครับ
จริงๆแล้วทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับมันจะมีวิธีการจัดการอยู่2แนวทางครับซึ่งจริงๆ2แนวทางนี้มันต้องจัดการไปพร้อมๆกันคือ1คือการดูแลตัวเองเวลาเราเผชิญกับปัญหาเนี่ยผลกระทบที่ปัญหามีต่อเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันมีอยู่แล้วมีปัญหากระทบต่ออารมณ์พฤติกรรมความคิดของเราเราจัดการใจตัวเองจัดการตัวเองให้ได้นี่คืออันที่1อันดับที่2คือการจัดการปัญหาครับคือเราคงไม่มาให้น้ำหนักกับอันใดอันหนึ่งจนมองข้ามอีกอันหนึ่งไปบางคนมานั่งดูแลตัวเองอย่างเดียวแต่ไม่ได้จัดการปัญหาเลยเพราะฉะนั้นปัญหานั้นไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันก็จะวนเวียนสร้างปัญหาให้กับเราอยู่ซ้ำไปซ้ำมาต้องทำไปพร้อมๆกันครับดูแลตัวเองด้วยจัดการใจตัวเองให้ได้ด้วยแล้วก็จัดการปัญหาด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยพวกเราในวัยแซนด์วิชได้ดีที่สุดเลยก็คือบริหารจัดการเวลาให้ดีครับ24ชั่วโมงของเราเนี่ยเราลองมาคลี่ออกดูครับทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันเรามีสิ่งที่ต้องทำมากน้อยไม่เหมือนกันบริบทของชีวิตเราแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เราอาจต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ช่วงเวลาหนึ่งอาจต้องให้ความสำคัญกับอีกสิ่งหนึ่งมากกว่าหรืออะไรเงี้ยจัดลำดับความสำคัญของแต่ละสิ่งและบริหารจัดการเวลาให้ได้อย่าลืมเผื่อเวลาสำหรับการดูแลตนเองด้วยเพราะ
อืม อืมๆ ครับ อา ครับ ครับ อืม ครับ อืม อ๋อครับ
เราไม่สามารถจะส่งมอบสิ่งใดให้กับคนอื่นได้ถ้าเรายังไม่สามารถเติมเต็มสิ่งนั้นได้มากเพียงพอ
อืม
คุณไม่สามารถจะส่งมอบความสุขจากตัวเองไปสู่คนรอบข้างได้ถ้าคุณยังเติมความสุขให้กับตัวเองได้ไม่เพียงพอ
ให้กับตัวเองไม่ได้อ๋อครับคนที่อยู่ในช่วงวัยประมาณเนี้ยแซนด์วิชอย่างเงี้ยครับก็คือบางทีเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมักจะโทษตัวเอง
Generation X หรือ Generation Y บางครั้งเนี่ยเรามองว่าทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีมันเท่ากับเราไม่ดีพอซึ่งจริงๆแล้วในทางความคิดตรงนั้นคือหลุมพรางทางความคิดแบบหนึ่งเราไม่สามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับได้กับแต่ละผลลัพธ์ในชีวิตผลลัพธ์ในชีวิตแต่ละอย่างนะครับมันจะซ่อนมาด้วยผลของปัจจัยที่เรามองไม่เห็นหรือควบคุมไม่ได้อยู่ด้วยเสมอ
ครับ อืมๆ อืม อา อา
เพราะฉะนั้นให้เผื่อความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ อืมครับ
จะทำให้เรามีความผ่อนคลายในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นครับ
อืมครับเหมือนว่าไม่ตึงจนเกินไปอย่างงั้นใช่ไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องครับ
ครับ
ให้เผื่อใจสำหรับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ด้วยเสมอ
อืมเผื่อใจไว้สำหรับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อ๋อครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่สามารถไปควบคุมเช่นอยากให้ลูกเก่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถไปควบคุมให้ลูกเราเก่งในแบบที่เราอยากเป็นได้
ควบคุมไม่ได้ แล้วก็หลายหลายอย่างอยากให้ Generation X หรือ Generation Y ซึ่งเป็นวัย Sandwich Generation นะฮะ
ครับ
ให้โฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการที่ตรงใจเราเช่นผลการเรียนของลูกอย่างเงี้ย
อา ครับ
ชวนมาคุยกันเลยครับ ตั้งความคาดหวังไว้ที่เกรดเท่าไหร่
อืมอืมอืม
สมมติ คุยกันแล้วอยู่ที่ 3.5 สำหรับเทอมนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นบทบาทของลูกครับเขาต้องทำอะไรบ้าง ลูกอยากให้พ่อหรือแม่ทำอะไรบ้าง
ครับ
คุยกันให้ชัดเจนเลยครับ แล้วที่เหลือแบ่งบทบาทกันชัดเจนฮะ
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องไปแบกรับ
ครับ
ส่วนที่ไม่ใช่ส่วนของเรา
อืมอืม
แล้วก็เราสามารถที่จะให้โอกาสลูกในการเรียนรู้ในการรับผิดชอบส่วนของเขาด้วย
ครับ
เช่นเดียวกันครับกับการดูแลพ่อแม่เรา
ครับ อืม
อะไรที่เป็นส่วนที่เราสามารถที่จะผ่อนถ่ายหรือเป็นข้อตกลงที่เราให้พ่อแม่มีส่วนในการช่วยดูแล
อืม
ครอบครัวเราไปด้วยกันได้
อาครับ
ครอบครัวไม่ใช่บทบาทหรือหน้าที่หรือภาระของ แซนด์วิช เจเนอเรชั่น แค่เจนเดียว
ครับ
ครอบครัวต้องก้าวไปด้วยกัน
อา
พร้อมกับทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และเหมาะสมบอกให้รับทราบสถานการณ์ด้วยกัน
อืม อา
เรากำลังเผชิญอะไรด้วยกันอยู่ตอนนี้
ครับ
หลายคนไม่กล้าแม้จะกระทั่งบอกสถานการณ์ที่แท้จริงว่าตอนนี้ครอบครัวเราต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง
อา ครับเออ
มันก็เลยทำให้กลไกของการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันถูกกดดันแล้วก็ถูกแบกรับด้วยคนคนเดียวผมเชื่อว่าคนในบ้านที่เรารักและปรารถนาดีต่อกันน่ะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือกันไปทั้งครอบครัวเพื่อให้บ้านเราผ่านวิกฤตการณ์ใดๆไปได้ด้วยกันได้ด้วยดีครับ
อืม กรณีนี้คุณหมอมีคำแนะนำไหมครับว่า ถ้าบ้านไหนมีครอบครัวแบบ3 เจนแบบเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่เป็นเจนข้างบนเนี่ยเขาควรทำอย่างไรเพื่อที่จะดูแลใจ Sandwich Generation ตรงกลางคนตรงกลางด้วยในขณะเดียวกันคนกลุ่มลูกนี่เขาควรจะทำอะไรอย่างไรที่จะช่วยดูแลคนตรงกลางด้วยครับ
คือถ้าพื้นฐานมาจากความห่วงใยใส่ใจกันและกันนะครับ
ครับ
แล้วเราสามารถที่จะเลือกวิธีการสื่อสารที่ดีกันได้อันนี้น่าจะเป็นกลไกหลักที่จะทำให้บ้านของเราเนี่ยมีความเข้าใจกันและกันได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นกลไกหลักตรงนี้ผมมองว่าเรื่องของความห่วงหาอาทรความห่วงใยความเอาใจใส่กันและกันเนี่ยทุกบ้านมีกันอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ที่สังคมไทยติดกันอยู่จริงๆเลยก็คือรูปแบบของการสื่อสาร
อืม ครับ อืม ครับ อืม อาใช่
การสื่อสารของแต่ละเจเนอเรชันเรามีรูปแบบและธรรมชาติของการสื่อสารที่ไม่เหมือนกัน
อืมอืม
และ บ่อยครั้งที่รูปแบบที่ไม่เหมือนกันนั้นอ่ะ
ครับ
มันไม่ตรงใจกันและกัน แล้วมันก็เลยทำให้มันบดบังความปรารถนาดีและการส่งต่อถ่ายทอดความรักความห่วงใยของเราอ่ะ
ใช่
ถูกเบี่ยงประเด็นไปเป็นประเด็นอื่นซะ
ใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเวทีในการที่เราในฐานะที่เป็น
ครับ
Sandwich Generation เป็นโซ่ข้อกลาง
อืม
เราสร้างโอกาสของการสื่อสารเชิงบวกในบ้านที่มากขึ้น
ครับ
ครับการสื่อสารโดยใช้อารมณ์ที่น้อยลง
ครับ
การสื่อสารโดยใช้เหตุและผล เน้นผลลัพธ์ที่มีร่วมกันของครอบครัวให้ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งกลไกที่ดีที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ ครับครับคุณหมอพอแนะนำวิธีการสื่อสารที่ดี ได้ไหมครับ
จริงๆเรามีทางเลือกของวิธีการสื่อสารที่ดีเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วสำหรับสังคมไทยอ่ะสิ่งที่เรามองข้ามกันไปเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับคือ I message
ครับ
ให้ขึ้นต้นประโยคด้วยเราก่อนเพราะบ่อยครั้งที่เราเลือกใช้รูปประโยคแบบอื่นแล้วมันเป็นรูปประโยคของการที่มีนัยยะของการสื่อสารทางลบและการตำหนิ
ครับ อา อืม
มากขึ้น
ครับ
เช่นสมมุติว่าเรากลับมาแล้วเราเห็นลูกกำลังเล่นเกมอยู่วันนี้แม่เหนื่อยมากเลยแม่อยากให้ลูกมาช่วยแม่ทำกับข้าวให้คุณตาคุณยายกินหน่อยได้ไหมแม่อยากให้ลูกมาช่วยให้ขึ้นต้นประโยคด้วยประธานก็คือตัวเราเราอยากให้เขามาช่วย
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่ I message จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่เกม
อืม ครับอย่างพอเราใช้ iMessage นี่มันส่วนหนึ่งมันก็จะทำให้คู่สนทนากับเราเขามีความเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าสมมติกับคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับก็บอกได้ใช่ไหมครับ
ก็เช่นเดียวกันครับ
นะ วันนี้ลูกเหนื่อยนะ
ครับ
ทำงานเครียดยังไงบ้างเจออะไรบ้างอยากจะให้เขาทำอยากจะให้เขาดูแลตัวเองอย่างไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับคือแทนที่จะเริ่มต้นตำหนิให้เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ
ครับ
ที่อาจจะเอาไปทดลองใช้ดู
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับครับ
ลองทดลองกันวันนี้เลยก็ได้นะครับ
<laughs> ครับแล้วถ้าในกรณีนี้ล่ะครับพอเผชิญปัญหาแล้วเนี่ยบางคนหาทางออกไม่ได้บางคนที่อยู่ใน generation เนี้ยพอบอกว่าหาทางออกไม่ได้ต้องไปปรึกษา จิตแพทย์ความคิดของเขาต่อการขอความช่วยเหลือกับจิตแพทย์นี่เขาอาจจะยังไม่เหมือนอาจจะต้องบอกว่าไม่เหมือนคนรุ่นใหม่ๆเพราะคนรุ่นใหม่ๆนี่รู้สึกเครียดก็ไม่รู้สึกเขินอายที่ต้องไปหาจิตแพทย์แต่คนรุ่นนี้พอบอกว่าไปปรึกษานักจิตสิเขาจะตีความหมายอีกอย่างละคุณหมอมีคำแนะนำยังไงครับเรื่องนี้
ผมมองว่าอย่างนี้ครับก็คือการตีตราบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะไม่มีประโยชน์ในการที่จะไปให้ความสำคัญกับการลดการตีตราตรงนั้นไป
ครับ อืมๆ
แต่อย่างน้อยให้ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วทางเลือกในการแก้ไขหรือช่วยดูแลจิตใจของพวกเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามีทางเลือกทางสังคมเยอะมากอย่างเช่นการใช้หลักของศาสนาก็ยังสามารถช่วยได้
อืม
ในหลายๆหลายๆกรณี
นั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับมันมีหลายหลายตัวเลือกมากซึ่งอาจจะเหมาะสมกับบุคคลหรือว่าแต่ละช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
บางช่วงเนี่ยบางครั้งเนี่ยแค่ฟังธรรมะก่อนนอนอาจจะไปเจอประโยคดีๆบางประโยค
อ๋อ ครับ
ที่อยู่ในคำที่พระท่านสอน
อืม
ก็อาจจะช่วยให้เราสามารถหลุดออกจากกับดักทางความคิดบางอย่างที่เรามีณช่วงนั้นก็ได้
ครับ
นะครับหรือจริงๆการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอการหากิจกรรมผ่อนคลายที่เหมาะสมกับเรา
ครับ
หรือช่องทางการช่วยเหลือทางสังคมต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมาได้ไกลแล้ว
อืมๆ
นะครับแอปพลิเคชันหลายอย่างก็สามารถที่จะช่วยเราในการดูแลจิตใจตัวเราเองได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆในการที่ช่วยในการ education ให้ความรู้หรือ entertainment เรา
ครับ
นะครับรวมถึง แพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือด้านจิตใจเราโดยตรงเลยก็มีมากมาย
อืม ครับ
นะครับ เช่นของกรมสุขภาพจิตเราก็จะมี Mental Health Check-in เป็นแอปพลิเคชันในการที่จะ
อืม
วัดใจของเราได้ทุกวันครับว่าเรามีภาวะเครียด มีภาวะซึมเศร้า หรือภาวะหมดไฟ
อืม ครับ
หรือมีความเข้มแข็ง มีความยืดหยุ่นของจิตใจอยู่ในระดับสูงแค่ไหน
ครับ
นะครับ หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ แอปพลิเคชัน หลาย ๆ แพลตฟอร์มที่กำลังถูกสร้างขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อย ๆ นะครับ เช่นแอปพลิเคชัน DMind นะครับก็จะเป็นแชทบอทที่สามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะเลือกที่จะพูดคุย
อืม
โดยเราพัฒนาผ่านระบบของ artificial intelligence ในการที่เลือกจิตแพทย์
อาครับ
หรือเลือกคู่สนทนาของเรา
อืม
ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเป็นอายุขนาดไหนเพื่อความสะดวกใจในการพูดคุย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ AI ตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ในการที่จะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ช่วยเป็นช่องทางหนึ่งในการผ่อนคลายให้กับเราได้
อืม
นะครับ ในขณะที่ช่องทางอื่น ๆ ที่เป็นช่องทางที่เรามีมานานแล้ว เราก็ยังพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น 1323 สายด่วนสุขภาพจิตนะครับ
ครับ
สามารถที่จะโทรฟรีได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องของคู่สายอาจต้องใช้เวลาในการรอคอยบ้างนิดหน่อย
อืม ครับครับคือคุณหมอเอกกำลังจะบอกว่าถ้าไม่ไหวเรามีตัวช่วย
นะครับ ถ้าไม่ไหวมีตัวช่วย
เรามีตัวช่วยครับคืออย่านิ่งนอนใจ
ครับ แล้วก็อย่าปฏิเสธตัวช่วย เพราะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถทำตัวเองให้แข็งแรงได้ตลอดเวลาขนาดสุขภาพกายเรายังไม่สามารถแข็งแรงได้เท่ากันทุกวันเลยครับ
จริงครับ ครับ ใช่ๆครับบุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Gen ลูก